Star Update แนะนำผลงานใหม่จากเหล่าเดอะสตาร์
Look like love พอเธอนั้นก็มาเป็นอันต้องมองต้องมอง Look like love ยิ่งมองไปนานๆยิ่งชอบยิ่งชอบยิ่งชอบ Look like love พอชอบไปนานๆยิ่งรักยิ่งรักยิ่งรัก Look like love ขยับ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 อยากบอกว่า love
บี้เดอะสตาร์กับซิงเกิลจีบสาว Look Like Love ร้องสนุกเต้นยกแก๊งกับท่า สาม แอล อินเทรนด์สุดๆ ความสนุกที่ต้องลุกขึ้นมากดไลค์ให้สุด love ไปเลย
Look like love Look like
<laughs> เบาๆกลัวโดนหน้าจริงๆ <laughs> นี่เกลียดอะไรเกลียดอะไรพี่หรือเปล่า
เออ กำลังฮิตเลยนะ Look Like Love นะครับผมโอ้โห
ใช่โอ้ยเปิดมาต้องเต้นท่านี้นะครับ
อืมแล้วก็ถ้าเต้นกันก็ฮิตไปทั่วบ้านทั่วเมืองเลยทีเดียวนะครับผม
ถูกต้องแล้วนะฮะซิงเกิลล่าสุดจากบี้นั่นเองนะครับ
ครับผมนะครับกลับมาสู่การแข่งขันของเราดีกว่าครับผู้แข่งขันคนแรกนะครับที่จะขึ้นมาร้องในวันนี้เราได้จับสลากลำดับในการร้องเรียบร้อยแล้วครับ
ใช่แล้วนะฮะและคนแรกนะฮะที่จะเริ่มต้นมินิคอนเสิร์ตเขานะฮะเป็นหนุ่มอีสานนะครับที่มุ่งมั่นที่จะสานฝันให้กับครอบครัวนั่นคือตูมตา
แล้ววันนี้ตูมตามมากับคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิตของครับตูมตามหมายเลขหนึ่งกับมินิคอนเสิร์ตที่ชื่อว่าตูมตามตามรักตามความคิดถึงตามฝันครับ
ม
โลกนี้มีเพลงรักอยู่หลายพันทำนองฉันได้ฟังได้ร้องอยู่ตั้งมากตั้งหมายหลายหลายเพลงเป็นเพลงรักเพราะดีมีความหมาย แต่ก็ไม่เคยลึกซึ้งกับมันจริงๆและไม่ได้หวั่นไหวกับเรื่องราวในเพลงเพราะฉันไม่เคยมีใครแบบในเนื้อเพลงเลย แต่พอครั้งนี้ฉันมีเธอเรื่องราวของฉันก็เปลี่ยนไปร้องเพลงเดิมๆเนื้อความเดิมๆแต่มันไม่เหมือนเดิม เธอรู้ความหมายของทุกทำนองคำที่ฉันนั้นร้องเหมือนแทนความในใจคำเดิมๆครั้งก่อนไม่เคยโดนใจตอนนี้กินใจเหลือเกินเพิ่งจะได้รู้ความหมายของเพลงโดนๆทำให้ใครบางคนนั้นอินกับมันเพิ่งรู้คำว่ารักที่เคยร้องกันวันนี้จะมอบให้ใครทำไมใช่เธอ จะได้รู้ความหมายของท่วงทำนองกับคำที่ฉันนั้นร้องเหมือนแทนความในใจคำเดิมๆครั้งก่อนไม่เคยโดนใจตอนนี้กินใจเหลือเกินจะได้รู้ความหมายของเพลงโดนๆที่ทำให้ใครบางคนนั้นอินกับมันเพิ่งรู้คำว่ารักที่เคยร้องกันวันนี้จะมอบให้ใคร ทำไมใช่เธอ ทำไมใช่เธอ สวัสดีครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ มินิคอนเสิร์ตอย่างเป็นทางการของตูมตามครับกับมินิคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่าตามรักตามความคิดถึงตามฝันครับ สำหรับความรักนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญกับผมมากครับผม ความรักเป็นสิ่งที่ทำให้ผมมีชีวิตมาจนทุกวันนี้นะครับ ความรักเป็นเรื่องที่ดีครับ และก็ความรักนำพาผมมาเจอกับหลายๆคนนะครับ ผมตามหาความรักมานานครับ แต่วันนี้ผมว่าผมเจอแล้วแหละ <laughs> ความรักของผมครับ ก็คือทุกๆคนที่อยู่ตรงหน้าของผมตรงนี้แหละฮะ เอาละฮะเพลงเมื่อกี้นะครับ เราตามหาความรักกันแล้ว และผมก็ได้เจอแล้วด้วยและทุกคนก็ต้องได้เจอแล้วใช่ไหมฮะ สำหรับความรักของผมครับผ่านไปแล้ว แต่ความคิดถึงครับ ผมมีความคิดถึงอยู่หนึ่งรูปแบบครับผม เป็นความที่ความคิดถึงที่ทุกครั้งที่ผมเหงาที่ผมเหนื่อยนะฮะ ผมจะคิดถึงสองคนนี้ครับ ก็คือ แม่ครับ คิดฮอดหลายหลายครับผม พูดถึงความคิดถึงนะครับผมมีเพลงเพลงหนึ่งที่จะร้องให้ทุกคนฟังนะครับซึ่งเป็นเพลงที่ สำคัญอยู่ว่าเพลงนี้ครับ เป็นเพลงที่ เป็นเพลงที่ ครับเป็นเพลงที่พ่อกับแม่ของผมนะครับ เขียนขึ้นมาครับ เป็นเพลงที่ผมภูมิใจหลายๆครับเพลงนี้ ผมอยากร้องเพลงนี้ให้กับทุกๆคนฟังครับเป็นเปรียบเสมือนตัวแทนของผมครับเป็นตัวแทนของความคิดถึงระหว่างผมกับคุณพ่อคุณแม่ครับ เวลาที่ผมเหงาเวลาที่ผมเมื่อยครับเพลงนี้เป็นเพลงที่ให้กำลังใจได้ดีมากๆครับ ผมอยากร้องเพลงนี้ให้ทุกคนฟังครับเดี๋ยวไปฟังพร้อมกันครับ เพลงนี้ชื่อว่าทวงสัญญาใจครับ มองผ่านรั้วกัน ที่มันทาด้วยสีฟ้า บังได้แค่เพียงสายตาแต่ว่าบ่อาจบังใจ อายเดินผ่านมาเพราะอยากรู้ความเป็นไป คนหักอายอยู่จังใด มีแฟนใหม่แล้วบอกคำแพง อายจากไปนานทางบ้านบอกเคยส่งข่าว อยากเห็นหน้าแฟนเก่า คนที่เฮาเคยบอกหากัน อายจำได้ว่าใจพี่ยาฝากไว้วันนั้น หรือว่าเจ้าลืมสัมพันธ์โยนใจพี่นั้นทิ้งไม่ใย ดี โยนทิ่มบนใด อายไปสอกหาบ่เห็น จักเป็นกรรมหรือเวรจังได้มาเขี่ยหาหัวใจ ตั้งแต่อายห่างเจ้าทำให้เงา หักเฮาห่างไกล บ่โทษดอกเด้อสามไว้เจ็บปวดสำใดอายยอมรับเอง โยนถิ่นบนใด อ้ายไปสอกหาบ่เห็น จักเป็นกรรมหรือเวรจังได้มาเขี่ยหาหัวใจ ตั้งแต่อ้ายห่างเจ้าทำให้เงา หักเขาห่างไกล บ่โทษดอกเด้อสามไว้ เจ็บปวดสำใดอ้ายยอมรับเอง เจ็บปวดสำใด อ้ายยอมรับ เอง ขอบคุณ พ่อกับแม่นะครับที่เขียนเพลงนี้ให้ผมได้มาฮ้องให้กับ ทุกๆคนฟังมื้อนี้ครับ ขอบคุณครับ